รีวิว mizumi โคลนพอกสิวซัลเฟอร์ตัวนี้ดีจริงเด็ดจริงหรือเปล่าน้องโก้แชร์ให้ฟังในคลิปนี้ครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับน้องโก้นะครับที่ Channel Hugo Bearrry กันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับหลังจากที่เรานะครับได้ preview ไปแล้วว่าเจ้าโคลนพอกสิวซัลเฟอร์จาก mizumi ตัวนี้เขามีคุณสมบัติอะไรบ้างช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะครับในคลิปนี้น้องก็จะมารีวิวผลลัพธ์จากการใช้จริงให้ฟังนะครับว่าเจ้าตัวนี้สามารถจัดการกับปัญหาสิวอักเสบสิวอุดตันสิวผดได้ดีขนาดไหนน้องก็จะมาแชร์ให้ฟังทั้งหมดในคลิปนี้เลยครับแต่ก่อนจะไปชมน้องก็ฝากกดติดตามกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับถ้าใครกดเรียบร้อยแล้วติดตามชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับเอาละครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงผลลัพธ์กันนะครับก่อนแรกเรามาทำความรู้จักเขากันก่อนดีกว่านะครับเผื่อใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับว่าเจ้าตัวนี้เขามีคุณสมบัติอะไรช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะครับก่อนแรกนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเขามีชื่อว่า mizumi Sulfur Acne Clay นะครับหรือว่าโคลนพอกสิวซัลเฟอร์จาก mizumi นั่นเองครับสำหรับคุณสมบัตินะครับของเจ้า mizumi ซองสีดำตัวนี้นะครับเขาก็เน้นไปช่วยในเรื่องของการจัดการกับปัญหาพวกสิวอุดตันแล้วก็สิวผดโดยเฉพาะเลยนะครับสิวอุดตันเนี่ยนะครับจะทำให้หลุดออกได้อย่างง่ายขึ้นแล้วก็สิวผดจะทำให้ยุบตัวได้อย่างเร็วขึ้นภายในสามวันเลยทีเดียวนะครับและนอกจากนั้นเขาก็ยังช่วยในเรื่องของการจัดการกับพวกรูขุมขนที่มันกว้างนะครับจะทำให้ดูกระชับมากขึ้นดูเรียบเนียนมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ความมันส่วนเกินดูลดลงอีกด้วยนะครับด้วยส่วนผสมหลักๆนะครับของเจ้าซองสีดำจาก mizumi ตัวนี้นะครับก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ ซัลเฟอร์นั่นเองนะครับเจ้าตัวซัลเฟอร์เนี่ยนะครับอย่างที่น้องโก้บอกว่าคุณผู้ชมอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นหูแต่ถ้าพูดถึงกำมะถันนั้นนะครับคุณผู้ชมต้องอ๋อแน่ๆเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับเขามีกำมะถันที่เข้มข้นสูงสุดเลยถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเจ้าตัวกำมะถันเนี่ยนะครับเขาจะเป็นแร่ธาตุที่สำคัญมากๆช่วยในเรื่องของการจัดการกับปัญหาสิวไม่ว่าจะเป็นสิวเสี้ยนสิวอักเสบสิวอุดตันแล้วก็สิวผดนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นนะครับนอกจากเจ้าตัวซัลเฟอร์แล้วนะครับเขาก็ยังมีส่วนผสมนะครับมาจากเจ้าตัว เอ เอช เอ แล้วก็ บี เอช เอ อีกด้วยช่วยในเรื่องของการจัดการกับปัญหาสิวนะครับแล้วก็ลดสาเหตุของการเกิดสิวต่างๆนั่นเองครับและนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีพวก zinc พี ซี เอ ช่วยในเรื่องของการควบคุมความมันของผู้ที่มีผิวมันมากๆอีกด้วยครับต่อมานะครับเรามาดูกันที่เนื้อโคลนของเจ้าตัวนี้กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับตัวน้องโก้เนี่ยนะครับใช้ได้ประมาณ สามถึงสี่ วันแล้วนะครับนี่นะครับเนื้อโคลนของเขานะครับก็จะเป็นเนื้อโคลนสีขาวๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมเวลาเกลี่ยนะครับไม่ได้เป็นโคลนที่เนื้อหนักนะครับแล้วก็เหนียวแต่อย่างใดนะครับเกลี่ยเนี่ยเกลี่ยได้ง่ายมากๆแล้วก็เนื้อโคลนที่ค่อนข้างที่จะ เนียนนะครับแล้วก็บางเบาพอสมควรนะครับแต่อย่างที่น้องโก้บอกในคลิปที่แล้วครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับมันมีส่วนผสมของกำมะถันนะครับหรือว่าซัลเฟอร์ถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเจ้าตัวกำมะถันเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเคยได้กลิ่นหรือเปล่านะครับมันจะเป็นกลิ่นที่เป็นกลิ่นเฉพาะตัวของมันเลยนะครับจะว่าหอมก็ไม่หอมจะว่าเหม็นก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแต่เจ้าตัวนี้นะครับข้อดีของเขาคือมันไม่ได้ใส่ในเรื่องของน้ำหอมมานะครับฉะนั้นคนที่ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นั่นเองครับแต่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของกลิ่นอยู่สักนิดหน่อยครับต่อมานะครับเรามาพูดกันถึงเรื่องผลลัพธ์จากการใช้เจ้าซองสีดำจาก mizumi ตัวนี้กันบ้างดีกว่านะครับว่าน้องโก้ใช้แล้วรู้สึกอย่างไรบ้างมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับสิ่งแรกนะครับที่น้องโก้ชอบมากๆกับเจ้าตัวนี้นะครับก็คือเจ้าตัวเนื้อโคลนของเขานี่แหละนะครับมันค่อนข้างที่จะแตกต่างจากเนื้อโคลนที่น้องโก้เคยใช้มาตรงที่ว่าเจ้าตัวนี้อย่างที่น้องโก้ test ให้ดูนะครับหลังมือว่ามันมีความเนียนละเอียดแล้วก็นุ่มนะครับเนื้อโคลนของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะบางเบาแล้วก็เกลี่ยได้ง่ายโคลนทั่วๆไปเนี่ยนะครับมันจะมีความเหนียวความแน่นแล้วก็เกลี่ยยากบางทีนะครับเวลาเราใช้บนผิวหน้าเนี่ยนะครับมันจะไม่ค่อยไปอะไรประมาณนี้นะครับแต่เจ้าตัวนี้ไม่เป็นใช้ได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยทีเดียวแล้วสิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าตัวนี้นะครับเวลาเราทาทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งบนผิวเนี่ยนะครับมันจะแห้งไปกับผิวเลยนะครับมันไม่แตกๆลอกๆแล้วก็เป็นแผ่นๆอะไรแบบนี้นะครับเหมือนโคลนทั่วๆไปซึ่งน้องโก้เนี่ยรู้สึกว่าเวลาใช้มันสะดวกมากๆเวลาที่เราเอาไปมาข้ามคืนนะครับมันไม่เปื้อนหมอนมันไม่เปื้อนที่นอนดีนะครับต่อมานะครับสำหรับผลลัพธ์จากที่น้องโก้ได้ใช้เจ้า mizumi ตัวนี้กับสิวของน้องโก้นะครับน้องโก้ได้ทดลองใช้กับพวกสิวอักเสบแล้วก็สิวอุดตันเรียบร้อยแล้วนะครับผลลัพธ์ก็คือจากที่น้องโก้ได้ใช้กับสิวอักเสบนะครับจากที่ตอนแรกเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับมันเป็นแดงๆอยู่ก่อนแล้วนะครับแต่มันยังไม่เห็นหัวหรือว่าสามารถกดออกได้แล้วน้องโก้ก็เอาตัวนี้นะครับลองแต้มดูนะครับตอนคืนแล้วตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยนะครับผลลัพธ์ก็คือมันทำให้สิวอักเสบของน้องโก้เนี่ยนะครับอักเสบได้มากขึ้นแล้วก็มันสามารถที่จะกดออกแล้วก็เคลียร์เจ้าตัวหัวสิวที่มันอยู่ข้างในเนี่ยออกได้ดีมากขึ้นนะครับความเจ็บตอนเช้าเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันลดลงนะครับส่วนในเรื่องของสิวอุดตันนะครับน้องโก้รู้สึกว่าน้องโก้พอกทั่วหน้านะครับบริเวณที่มันมีสิวอุดตันที่มีความไม่เรียบเนียนของผิวอยู่ด้วยแล้วก็มีสิวเสี้ยนสิวอุดตันต่างๆนานาบริเวณหน้าแก้มแล้วก็ช่วงจมูกเนี่ยนะครับน้องโก้รู้สึกว่ามันจะมีความยิบยิบนิดนึงนะครับอันนี้คืออาการปกติที่ใช้เจ้าตัวนี้นะครับฉะนั้นไม่ต้องตกใจว่ามันคืออาการแพ้หรือเปล่านะครับอาการยิบยิบเนี่ยมันจะมีสักแป๊บนึงแล้วมันก็จะหายไปครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราพอกไปแล้วนะครับคุณผู้ชมจะรู้สึกว่าผิวหน้านะครับมันจะดูเรียบเนียนมากขึ้นหลังจากที่เราล้างเพียงครั้งแรกเลยนะครับหลังจากที่น้องโก้ล้างหน้าเนี่ยนะครับมันจะมีความรู้สึกว่าเออผิวมันดูเรียบเนียนขึ้นนะครับไอความตะปุ่มตะป่ำหรือความที่มันเป็นเม็ดเม็ดสักๆของผิวนะครับที่มันมีพวกสิวเซียนแล้วก็สิวอุดตันอยู่เนี่ยมันดูลดลงนะครับน้องโก้ก็ไม่ได้เห็นหรอกว่าพวกสิวอุดตันเนี่ยมันหลุดออกมาเป็นเม็ดเม็ดอะไรขนาดนั้นนะครับแต่รู้สึกว่าผิวหน้ามันดูเรียบเนียนขึ้นมันดูสะอาดมากขึ้นเลยทีเดียวนะครับอันนี้คือผลลัพธ์ที่น้องโก้ได้ลองใช้กับพวกสิวอุดตันแล้วก็สิวอักเสบถือว่าผ่านมากๆเลิศมากเลยทีเดียวครับ สำหรับผลลัพธ์นะครับในเรื่องของสิวผดนั้นนะครับน้องโก้ยังไม่สามารถที่จะตอบได้นะครับเพราะว่าด้วยตัวน้องโก้เองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีปัญหาสิวผดขนาดนั้นนะครับแต่ถ้ามีเนี่ยจะรีบมาแชร์อย่างแน่นอนว่าเจ้าตัวนี้มันสามารถจัดการกับสิวผดได้ดีจริง ๆ หรือเปล่าครับต่อมานะครับสำหรับวิธีการใช้เจ้าโคลนพอกสิวซัลเฟอร์ตัวนี้จาก mizumi นะครับน้องโก้จะแบ่งออกเป็น สอง วิธีนะครับวิธีแรกนี้นะครับเหมาะกับคุณผู้ชมนะครับที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของผิวแห้งแล้วก็ผิวแพ้ง่าย ผิวระคายเคืองง่ายนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้มันก็มีส่วนผสมของเจ้าตัวซัลเฟอร์มันอาจจะทำให้ผิวเนี่ยแห้งมากขึ้นหรือว่าระคายเคืองมากขึ้นนะครับฉะนั้นนะครับผู้ชมที่มีผิวแห้งผิวแพ้ง่ายนะครับน้องโก้แนะนำว่าให้ทาเฉพาะจุดก็ได้ หรือว่าจะทาทั่วใบหน้าเลยก็ได้นะครับแล้วก็ทิ้งไว้แค่ สิบถึงสิบห้า นาที หรือว่าจะเป็น ยี่สิบ นาทีก็ได้ แล้วก็ค่อยล้างออกนั่นเองนะครับแต่เจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้อยากแนะนำว่าคุณผู้ชมสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวเลย เพราะว่าเขาปราศจากทั้งพาราเบนนะครับน้ำหอมแอลกอฮอล์แล้วก็สีต่างๆ สามารถใช้ได้ทุกคนอย่างแน่นอนครับต่อมาสำหรับวิธีการที่สองนะครับวิธีการนี้เหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่มีผิวปกติทั่วไปนะครับคือสามารถทาเจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นเฉพาะจุดก็ได้ หรือว่าจะทาทั่วหน้าเลยก็ได้นะครับแล้วก็ทาก่อนนอนนะครับทิ้งไว้ข้ามคืนแล้วตอนเช้าเนี่ยค่อยล้างออกนั่นเองนะครับและที่สำคัญคือเจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้แนะนำว่าให้ใช้เป็นประจำต่อเนื่องแล้วก็สม่ำเสมอนะครับประมาณสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ก็จะเห็นผลลัพธ์ได้อย่างดีมากขึ้นนั่นเองครับและนี่นะครับน้องโก้ก็มารีวิวผลลัพธ์จากการใช้เจ้า mizumi โคลนพอกสิวซัลเฟอร์ตัวนี้นะครับน้องโก้บอกได้เลยครับว่าเจ้าตัวนี้เป็นไอเทมเสริมที่เด็ดมากๆช่วยในเรื่องของการจัดการกับปัญหาสิวได้อย่างดีจริงๆใครที่สนใจนะครับสามารถไปหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับราคาซองละ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้หวังว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็น่าจะได้รับประโยชน์กันนะครับถ้าใครมีไอเทมเด็ดๆที่ช่วยในเรื่องของการจัดการกับปัญหาสิวแบบนี้ก็แชร์กันมาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย